ฮะ ต้องใส่หูฟัง ฉันจะอัดคลิป roleplay เกมนั่นเอง เข้าเกมก่อนเข้าเกมก่อน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทีก้ากันอีกแล้วนะคะยูฮู วันนี้นะคะทีก้าเนี่ยก็จะมา หาสูตรเมนูการทำอาหารนั่นเองค่ะ เมนูการทำอาหารนะก็อยู่ตรงหน้าจอทีก้าเลยค่ะเขาบอกว่าให้เอาซอสไม่ใช่สิมันเป็นเหมือนซอสถั่วช็อกโกแลตนะคะเอาไปผสมกับน้ำตาลก็จะกลายเป็นเค้กนั่นเองค่ะซึ่งทีก้าเคยทำมาแล้วมันดีมากเลยทุกคนทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเราเอามะม่วงไปผสมกับน้ำตาลจะกลายเป็นขนมมะม่วงนั่นเองค่ะ เอาไข่ ไปผสม กับชูการ์นะคะหรือน้ำตาลนั่นเองนะคะทุกคนมันก็จะกลายเป็นมะกรองมะกรองนั่นเองค่ะ อ้าวขออภัยนะคะ พ่ออาบน้ำเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
พ่อทำอะไรอยู่อะ
จะทาครีมน่ะ
อ๋อค่ะพ่อ นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวทีก้าก็จะมาบอกสูตรลับการทำอาหารของ ใน Toca บ่อยๆนะ
ทาครีมหน้าสเปรย์หน้า แต่ว่านี้คืออะไรเนี่ย มันเขียนป้ายว่า ทาไปที่ผัว ทาไปที่ศีรษะเนี่ยเหรอ โอเคน่าจะใช้ดีนะพ่อคิดว่าน่าจะทำให้ผมลื่นนั่นแหละ ใส่ไป5 หยดเลยละกันผมจะได้ ลื่น ทำไมผมพ่อถึงเป็นแบบนี้น่ะยาวฟูฟ่องตลอดเลยอาจารย์โหยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยผมพ่อ อย่างนี้พ่อจะเห็นอะไรไหมนั่น
<laughs> สนุกจังเลย อัดคลิปเสร็จสักที เสียงใครโวยวายนะ มาดูก่อนดีกว่า <laughs> เอ้ยนี่ใครน่ะใครมาบ้านฉันน่ะคนแปลกหน้าเหรอไงเนี่ย <laughs> ทำไมผมพ่อถึงเป็นแบบนี้ <laughs> พ่อใช้น้ำยา อันนี้ทาไปที่ ผมหรือเปล่าครับพ่อ
ใช่ มันคือน้ำยาอะไรเนี่ยมันทำให้ผมพ่อมัน
อ๋อพ่อเนี่ยเป็นน้ำยาที่หนูใช้ตอนผมแหว่งอะพ่อหนูใช้แล้วผมหนูก็เลยกลับมาสรวยสรวยสวยเก๋นะคะพ่อ
แล้วผมพ่อก็ดีอยู่แล้วแล้วพ่อไปทำอะไรเนี่ย
อะเจ้ย พ่อมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ละมั้ง โอ้ยเสียงเพลงนี่มันน่ารำคาญจริงๆแม่เนี่ยจะเปิดทำไมเนี่ย
เอ๊ะลูกแป๊บนึงนะ
แม่ได้ยินเสียงโวยวายจากพ่อน่ะเดี๋ยวแม่ต้องไปดูสักหน่อย โอเคค่ะแม่ เอา <laughs> แม่อยากขำสิ
โอ้ยก็มันน่าขำนี่น่ะดูหัวพ่อดิ นี่แม่อย่าขำพ่อสิช่วยแก้ปัญหาให้พ่อหน่อย
หุยพ่อก็แค่ตัดแค่เนี้ย บ้านเราไม่มีกรรไกรตัดผมนะไงไม่มีก็ใช้กรรไกรปกติตัดไปเลยสิคะ ทำไมไม่ซื้อมาแม่ ก็ใช้นี้ไปก่อนเดี๋ยวพ่อจะไปตลาดนั้นไม่ใช่หรือไง
โอ้นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวจะไปตลาดนัดนะเดี๋ยวอายคนเขาเปล่าไม่นั้นก็ไปอย่างนั้นอย่างเงี้ย
ตัดก็ตัดก็ได้
แม่ตัดให้ ชอบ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  ชอบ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 อันเน่หล่อเท่เรทอเจ้ยเรทอหล่อเท่
ว้าวจริงด้วยพ่อหล่อมาก อ่ะแหมก็คนมันหล่ออยู่แล้วเนาะทำผมทรงอะไรมันก็หล่อแหละ
แหมอย่าแบบอย่าหลงตัวเองเถอะคุณพ่อคะ
เอากรรไกรวางดีๆด้วยเดี๋ยวคนมาเหยียบ โดนบาดแน่
เข้าใจแล้วจ้าคุณพ่อ
พ่อผมพ่อเท่เนาะ
ก็เหมือนเดิมพ่อหน้าตาก็เหมือนเดิม
โอ้ยคนมันหล่อมันก็หล่อเนาะ
แหม อย่าเลยอย่าเลย
คุณผู้ชมครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับถ้าใครอยากให้ พ่อพิชาทีก้าแม่ทำคลิปเรื่องอะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างเลยครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ถึงแม้จะเราแต่ค่อยลาไปก่อนบ๊ายบาย
อันไหนอันไหนอัน